สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลเด็ดๆนะครับ
สวัสดีค่ะ พูดดังๆเลยค่ะ ไม่ได้ยินเลย
ไม่อยากให้แม่พูด
<laughs> เจอกันอีกแล้วนะคะกับเขยเทวดาแฟมิลี่แม่ลูกทำอาหารนะคะ วันนี้แม่อ้อนน้องข้าวแล้วก็น้องขนมเค้กนะคะ วันนี้เราจะมาชวนทุกคนทำเมนู สังขยานมสดนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะทำมาจากนมโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
เย้ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำในส่วนของสังขยานมสดกันเลยนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะคะ
โอ้
เราจะใส่นมโรงเรียนลงไปก่อนค่ะ
จะกินแต่ปุ้ง
นมโรงเรียนนะคะหนึ่งกล่องเลย
โอ้ พอแล้วให้พอแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปนะคะ เป็นนมข้นหวานนะคะ นมข้นหวานเราใส่ไปหนึ่งออน
น้องจะกินหมด
ไม่หมดหรอกลูก เดี๋ยวน้อง เดี๋ยวแม่ก็อันนี้ เดี๋ยวแม่ก็เอาไว้โรยนะ อ่ะ ช้อนมา นมข้นหวานหนึ่งออนนะคะ อ่ะ พี่ข้าวถือช้อนไว้ เฮ้ย มีอะไรติดช้อน
หมุน
<laughs> ต่อไปเป็นนมข้นจืดนะคะ
หมด หมดหมดหรือไม่หมด
หมดค่ะ หกสิบมิลลิลิตรนะคะ น้ำตาลทรายนะคะ ห้าสิบกรัมหมดเลย
หมดไหม โอ้
ต่อไปเป็นเกลือนะคะ ครึ่งช้อนชา อ่ะ เอา เอาช้อน เอาช้อน ช้อนลงไป ถึงไหมลูก เก่งมาก เกลือครึ่ง ครึ่งช้อนชานะคะ
คนได้ยัง
เดี๋ยวก็จะเปิดไฟนะคะ อุ้ย <laughs> โต๊ะขยับ อุ้ย เล่นฟุ้งฟิ้งกันหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะเปิดไฟนะคะ
เอากินดิกินแค่กิน
อ่า คน เราต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ต้องใช้ไฟเบาๆนะคะ ในการทำสังขยา
เราแล้ว
เออ ต้องคนตลอดเลยนะคะ อ่า หลังจากนี้นะคะ พอนมเริ่มอุ่นๆแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ
โอ้โอ้
ใส่ไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองนะคะ
เกลือเลย
ตีเลยค่ะ <laughs> อ่า ต้องคนอยู่ตลอดเวลานะคะ <laughs> แป้งข้าวโพดประมาณ สิบห้า กรัมนะคะ เดี๋ยวเราผสมน้ำนิดนึงก่อน อ่ะ ใส่ลงไปในน้ำก่อนนะคะ
ขอหน่อยเอง
อ่า แป้งข้าวโพดละลายน้ำมาใส่เลยนะคะ เพื่อเพิ่มความเหนียวหนืดนะ
หมดแล้วไหม
ใส่ลงไปเลยค่ะ
เอ้า
จากนั้นเราก็จะคนให้แป้งสุกนะคะ
ไม่ค่อยเอา แม่ แม่คะที่หมดที่
<laughs> เทปปวดขี้ซะแล้ว เคี่ยวไปจนกว่าเขาจะแป้งจะเริ่มสุกนะคะ แล้วก็จะเริ่มเหนียวขึ้นนะคะ อ่า นะ ตอนนี้ก็เริ่มเหนียวแล้วนะ แค่นี้ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวจะปิดเตานะคะ แล้วขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่กลิ่นนมครีมเทียมนะคะ
อยาก อยากแม่อยากอยากอยากเทมันลงไปเอง
เป็นนมฮอกไกโด อ่า หนึ่งช้อนชานะคะ เพิ่มกลิ่นหอมนะคะ
กินได้ไหมคนได้ไหม
คนเลยค่ะ
แม่กินได้ไหม
กิน ถ้าใส่อันนี้กินได้ค่ะลูกเห็นไหมคะ มันจะมีกลิ่นหอมนะคะ อ่า คนเบาๆนะลูกมันยังร้อนอยู่ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็พักให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอามาทาในส่วนของขนมปังนะคะ ทานคู่กับขนมปังนะคะ จะเป็นขนมปังปิ้ง ขนมปังนึ่งหรือขนมปังธรรมดาก็ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่จะพักตรงนี้ให้เย็นก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ในส่วนของสังขยานมสดแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ สังขยานมสดของเราสามารถทานได้กับขนมปังนึ่ง หรือว่าขนมปังปิ้ง หรือว่าจะเป็นขนมปังแบบธรรมดาแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำกันเลย อ่า เดี๋ยวอันดับแรกเดี๋ยวเอาขนมปังมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็
อยากทานนะอยากทาน
อ่า เดี๋ยวแม่ทำให้ดูก่อน
อยากทาน
ปาดเหมือนทาเราปาดทาครีมอะค่ะ
ไม่อยากอยากขาดเลย
ต้องปาดแบบนี้ ต้องจับคือจับขนมปังขึ้นมาเราจะได้ อ่า เอาให้ทั่วแผ่นนะคะ เหมือนกับที่เราทาเนยอะไรอย่างนี้ ทาไอ อะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ แยม เหมือนแซนด์วิชใช่ไหมคะ แม่
โอ้ ด้วย
อ่า เค้กจับกับแม่ อ่า
ได้อะไรไม่รู้แต่ว่าสวยอยาก
เอาสังขยานมสดปาดเข้าไปนะคะ
ไม่อยากกินนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าตาของขนมปังสังขยานมสดของเด็กๆนะคะ
จ้า ได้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 กินได้ได้
วันนี้ก็เช่นเคยค่ะ ป่วนแล้วก็วุ่นวายเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ลองไปทำกันดูนะคะ เป็นอีกหนึ่งเมนูกิจกรรมสนุกๆนะคะ ที่ทำกับครอบครัวนะคะ สุดท้ายนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเขยเทวดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยว สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะก่อน
แม่
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยเนี่ย
อร่อยจังเลย ไปเรียบร้อย
ทำมันแบบไหน